ฟุกว่ะ เจอร้านแบบฟุก
หล่น
ไม่ว่าคอนเทนต์วิ่งเข้าหากูนี่3จานเด็ดที่ต้องให้กับร้านริมตลิ่งคาเฟ่ มาพวกมึง วันนี้ขอมาแนวทำบุญหน่อยนะดูเสื้อขาววันนี้ตั้งใจมาทำบุญตักบาตรเลยจ้ะนี่แต่มาแวะนี่ก่อน ร้านริมตลิ่งคาเฟ่ เมนูแรกโฟแตก จี๊ดจ๊าดมากค่ะ อยากได้เบียร์เลยอ่ะ
อืม
<laughs> จะไปทำบุญไงใส่เสื้อขาวนี่ทั้งทีมเลยเสื้อขาว นะ เลยต้องโดนเบรกเรื่องการเบียร์กินเบียร์ก่อน ถูกปลาคังดู
โอ้ อร่อย
นะ
อืม
รสจัดมากเลยอ่ะ
อร่อย
ผัดเผ็ดไก่บ้าน
ไก่นุ่มนะ
ไก่นุ่มอ่ะ
เป็นไก่บ้านที่นุ่มนะ
เพราะกับไก่บ้านปกติมันต้องเหนียวเนี่ย
อันนี้นุ่ม
นุ่มเลย
อร่อย
จริงๆมันคือกับแกล้มค่ะ
ความเคยชินนะคะ
พุทธศาสนิกชนเขาก็กินเหล้าเข้าวัดได้
แล้วกินก่อนไงแล้วเข้า
เออ
หน้าแดงเลย
เขาไม่ให้กินบริเวณวัด
<laughs> กินนอกวัด
กินตรงข้างรั้ววัด
โอ้โห
โอ้โห คนจริงของแท้ หมึกผัดไข่เค็มเมนูโปรดของน้องสาวนะครับ
ขอบคุณค่ะ มาแล้วหมูสโรง
กรอบ
ได้ไหมคะได้ไหมคะ
ไข่เค็มไข่แดงนัวมาก หมูสลง จริงเหมือนน้ำจิ้มกินเพียวๆก่อนเนี่ยเพียวๆอีกแล้ว ใช้คำว่าเพียวๆอีกแล้ว ร้อนค่ะร้อนค่ะ
ป้าบอกไม่ร้อน
เออ
หมูกรอบกรอบกรอบเลย
อร่อยไหมคะคุณพี่
อุ้ยคุณพี่
ดีมากเลยค่ะคุณน้อง
อุ้ย
เอาเจ้าสิ
เออไม่ได้ดู
ไปละ ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูเราอะ
วันวันดูแต่อะไรก็ไม่รู้
ดูกับมึงอะ
งาน
ปลากระพงนะลุย
อ่ะ
น้ำยำดีนะ
น้ำยำดี
มาครับ
ดูน้ำปลาที่เขาราดมาก็ดีมากเลย หลนปูมา เฮ้ยร้านนี้ไม่หวาน
คือมันติดหวานได้แต่อันนี้ไม่หวานละอร่อยมันนวลไข่
นวลไก่
มันกะทินวลไข่หอม
นี่เป็นหลนปูเนาะ น้องบริจาคฝามาให้1ฝานะฮะ
ร้อน
รอ
หล่นลวกหล่นลวกหล่นลวก
ไม่ไหว คอนเทนต์วิ่งเข้าหากูนี่ ผัดไทย signature ของร้านนะจ๊ะผัดไทยตลิ่งชันแฮ่
เฮ้ยริมตลิ่ง
ริมตลิ่งตลิ่งชันเฉย
ขอชิมด้วย เส้นดีไหม
Signature เส้นกำลังดึบๆเลยเหนียวหนึบเหนียวหนึบ
ผัดไทยตลิ่งชัน
นี่ใส่เครื่องปรุงแล้วนะจ๊ะ
เซเว่น นี่โดนบ้างวะไม่รอด
นะใส่พริกใส่มะนาวก็จบละ
แล้วที่สำคัญคือเขามีมะม่วง ยอด
ใช่มันก็เปรี้ยวออกหวาน
ดี มา3จานเด็ดที่ต้องให้กับร้านริมตลิ่งคาเฟ่ ที่ตรงอยุธยามีอะไรบ้างจานแรกเลยให้อะไร
โป๊แตก
โป๊แตกนะโป๊แตกไหม
ใช่ไหม คิดเห็นเหมือนกันไหม
โป๊แตก จานที่2
นำให้ปลาทอด
ปลาทอดตัวใหญ่ราคาไม่ถึง3ใบแดง
ปลาสดแล้วโคตรคุ้มราคา
ใช่แล้วน้ำยำดีซะด้วยจะบอกให้อันดับ3 ไก่ไงไก่ไงไก่ไหม
อันนี้ ถ้าเป็นแบบว่าแนวกับข้าวนะน้ำให้ไก่บ้านผัดเผ็ด
แล้วถ้าเป็นกับแก้มอ่ะ
โอ้ทางโต๊ะเนี่ยแหละ
<laughs> อันดับ3ให้เป็นไก่บ้านผัดเผ็ด
ไก่
กูดไก่มันนุ่ม
แต่มันนุ่ม
ใช่
งงไหมล่ะมันนุ่ม
วันนั้นก็ตามได้เลยจ้ะป้ายข้างหลังริมตลิ่งคาเฟ่ไปเจอกันเดี๋ยวจะไปทำบุญนะจ๊ะอาจจะไม่เห็นนี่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 แปลกตาหน่อย เดี๋ยวเป๊ปซี่ ไปดื่มได้อันนี้ดื่มแล้วขับได้ไป